คลองมันสิเป็น คลองรูปตัวยูนะครับผมนี่ก็ตรง ตรงสันมัน มันก็อ้อมอ้อมอ้อม ผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ผู้เริ่มขุดมาจากคุณแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม คมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ผู้เริ่มขุดมาจากคุณแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม คมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ผู้เริ่มขุดมาจากคุณแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม อืม นะครับผมก็ดีแล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้ว มินิโคกหนองนานะตัวนี้สี่สองเมตรห้าสิบประมาณนี่ผมมัน ตกลงกันว่าเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบไปไปขุดจะได้จังใด ตั้งสองเมตรกว่าครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลางครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลางผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ผู้เริ่มขุดมาจากคุณแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม ของจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คลองลึกลึกลึก อืม นะครับผมก็ดีแล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้ว มินิโคกหนองนานะ นี่ฝั่งฝั่งนี้สิมี สิบ่ได้เอา ตรงขอบสิบ่ได้เฮ็ดครับผมสิเอาดินมาไว้ตรงกลาง ดินไว้ตรงกลางกันหมดครับ ตรงนี้ก็บ่ไกลบ้านปานใดเนาะ บ่ไกลบ้านปานใดก็แนมเห็นอยู่ทางหลังคาบ้านก็ได้เนาะ ของก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ผู้เริ่มขุดมาจากคุณแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม เอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้เอ้ยตัวนี้สิสองเมตรห้าสิบพุ่นมั้งนี่ผมมัน ตกลงกันว่าเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบไปไปขุดจะได้จังใด ตั้งสองเมตรกว่า ของเพื่อรับน้ำจากนู้นจากป่านั่นแหละลงมา ใส่ตัวนี้ก็เป็นฝั่ง ฝั่งติดถนน ฝั่งติด สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลาง เอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้ผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม พูนเริ่มขุดมาจากพุ่นแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับถนน ที่ถนนไปมาเป็นฝั่งด้านตะวันตกครับ ปูนทางผมก็เป็นทางเข้าไปบ้านแล้วครับผมแนมเห็นหลังคาบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วครับ อืม นั่นครับผมมันก็ดีแล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้ว มินิโคกหนองนานะครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยหยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลาง สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับเอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้ ตรงนี้ก็บ่ไกลบ้านปานใดเนาะ บ่ไกลบ้านปานใดก็แนมเห็นอยู่ทางหลังคาบ้านก็เลยเนาะ ของก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม พูนเริ่มขุดมาจากพุ่นแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยหยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลาง อีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้สิมี สิบ่ได้เอา ตรงขอบสิบ่ได้เฮ็ดครับผมสิเอาดินมาไว้ตรงกลาง ดินไว้ตรงกลางกันหมดครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คลองลึกลึกผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม พูนเริ่มขุดมาจากพุ่นแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม เอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้เอ้ยตัวนี้สิสองเมตรห้าสิบประมาณนี่ผมมัน ตกลงกันว่าเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบเพิ่นไปขุดจะได้จังใด ตั้งสองเมตรกว่า นี่ฝั่งฝั่งนี้สิมี สิบ่ได้เอา ตรงขอบสิบ่ได้เฮ็ดครับผมสิเอาดินมาไว้ตรงกลาง ดินไว้ตรงกลางกันหมดครับจุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คลองลึกลึก สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลาง ออกมา มาฝั่งนี้แหละครับผม เอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้ นี่ฝั่งฝั่งนี้สิมี สิบ่ได้เอา ตรงขอบสิบ่ได้เฮ็ดครับผมสิเอาดินมาไว้ตรงกลาง ดินไว้ตรงกลางกันหมดครับเอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้ผมเพิ่นได้ขุดคลอง คลองให้คือคือเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับผม ปูนเริ่มขุดมาจากคุณแล้วครับผมก็ถอยมาถอยมาเนาะครับผม ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็จะได้ปล่อยน้ำปล่อยยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลางถนน ที่ถนนไปมาเป็นฝั่งด้านตะวันตกครับ ปูนทางผมก็เป็นทางเข้าไปบ้านแล้วครับผมแนมเห็นหลังคาบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับ นี่ฝั่งฝั่งนี้สิมี สิบ่ได้เอา ตรงขอบสิบ่ได้เฮ็ดครับผมสิเอาดินมาไว้ตรงกลาง ดินไว้ตรงกลางกันหมดครับเอามาอีกฝั่งหนึ่งครับผม แต่ว่าฝั่งนี้โอ้เลิกแห้งแท้ มันสิสามเมตรพุ่นเด้อ เลิกแท้ครับผมเดี๋ยวต่อไปก็สิได้ปล่อยน้ำปล่อยยัง ใส่นี่แล้วครับ <coughs> เป็นคู่ตรงกลาง เป็นคู่ตรงกลาง สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับ นะครับผมก็ดีแล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้ว มินิโคกหนองนานะ นะครับผมก็ดีแล้วครับผม เสร็จสมบูรณ์แล้ว มินิโคกหนองนานะ นี่ฝั่งฝั่งนี้สิมี สิบ่ได้เอา ตรงขอบสิบ่ได้เฮ็ดครับผมสิเอาดินมาไว้ตรงกลาง ดินไว้ตรงกลางกันหมดครับคลองมันสิเป็น เป็นคลองรูปตัวยูนะครับผมนี่ก็ตรง ตรงสันมัน มันก็อ้อมอ้อมอ้อม ถนน ที่ถนนไปมาเป็นฝั่งด้านตะวันตกครับ โอ้นทางผมก็เป็นทางเข้าไปบ้านแล้วครับผมแนมเห็นหลังคาบ้านอยู่ใกล้ๆแล้วครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอัปเดตครับผมมินิโคกหนองนานะครับ ตรงนี้ก็บ่ไกลบ้านปานใดเนาะ บ่ไกลบ้านปานใดก็แนมเห็นอยู่หลังคาบ้านก็เนาะ ของก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ของเพื่อรับน้ำจากนู้นจากป่านั่นแหละลงมา